ส่งกำลังใจอดีตนางเอกเดินหน้ารักษาสุขภาพจิตหวังกลับมาเป็นปกติค่ะ อดีตนางเอกหนังดังอแมนดา ไบส์ยังคงสู้กับปัญหาสุขภาพจิตของเธอต่อไป แต่มีข่าวดีบางอย่างในตอนนี้เธอได้ออกจากสถานพยาบาลจิตเวชแล้ว โดยเธอมีแผนที่จะรักษาสุขภาพให้แข็งแรงและปลอดภัย แหล่งข่าวที่มีความรู้โดยตรงบอกเราว่าอแมนดานั้นออกจากสถานบริการสุขภาพจิตเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเกือบสองสัปดาห์หลังจากที่เธอนั้นเข้ารับการรักษา ทั้งอแมนดาและทีมแพทย์รู้สึกว่าเธอมาถูกทางแล้วที่จะกลับไปใช้ชีวิตอย่างอิสระค่ะ แต่ยังไม่ชัดเจนเนื่องจากสุขภาพจิตของเธอต้องเผชิญการต่อสู้อย่างต่อเนื่อง แต่ในตอนนี้มีแผนเพื่อให้แน่ใจว่าเธอสามารถทำทุกอย่างเพื่อควบคุมอาการป่วย แหล่งข้อมูลของเราได้บอกว่าเธอเป็นผู้ป่วยนอกโดยมีผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์มาตรวจทุกวันค่ะอแมนดาจะได้รับการตรวจสอบเพื่อให้แน่ใจว่าเธอรับประทานยาทุกวันและยังคงรักษาระยะห่างที่ดีต่อไป หากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนมีรายงานว่าอแมนดานั้นได้โทรหาเจ้าหน้าที่ แอล เอ พี ดี เพื่อบอกกับพวกเขาว่าเธออยู่ในความทุกข์และรู้สึกว่าเธออาจจะทำร้ายตัวเองได้ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็รีบให้การช่วยเหลือในทันทีค่ะ ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอถูกตำรวจควบคุมเนื่องจากปัญหาสุขภาพจิตเมื่อต้นเดือนมีนาคม ไบเนสได้ถูกควบคุมในแผนกจิตเวช หลังจากนั้นเธอพบว่าเดินไปตามในถนน แอล เอ ก็ไร้เสื้อผ้า ซึ่งขณะเดียวกันเธอเคยได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคไบโพล่าค่ะ